ตัวอย่างการคำนวณอย่างง่ายนะคะ เช่น ถ้าเราต้องการหาช่องที่รวมเป็นเงิน ก็คือเราต้องนำช่องราคาต่อหน่วยมาคูณกับจำนวน ซึ่งเราจะใช้สูตร เครื่องหมายเท่ากับวงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่ช่องราคาต่อหน่วย เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายดอกจันซึ่งแทนการคูณ แล้วก็เลือกที่ช่องจำนวนค่ะ จากนั้นใส่วงเล็บปิด กด enter เราก็จะได้จำนวนเงินที่เราต้องการ ค่ะ ช่องต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิม ก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับวงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่ช่องราคาต่อหน่วย ใส่เครื่องหมายดอกจันแทนการคูณ แล้วก็เลือกที่ช่องจำนวน จากนั้นใส่วงเล็บปิดแล้วกด enter ค่ะ เราก็จะได้เหมือนเดิม ส่วนช่องที่เหลือนะคะ เราสามารถทำได้โดยการคำนวณโดยการใช้ Auto Fill ค่ะ คือการกดที่ช่องข้างบนที่มีสูตรอยู่แล้ว แล้วจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างล่างนะคะ ให้กดแล้วลากลงมา ถึงช่องที่เราต้องการคำนวณแล้วปล่อยค่ะ จะเห็นว่าเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งการ Auto Auto Fill นี้ก็คือจะได้ข้อมูลหรือสูตรการคำนวณที่คัดลอกมาจากเซลล์ข้างต้นค่ะ ค่ะ ส่วนในการหาผลรวมทั้งหมดนะคะ เราสามารถทำได้โดยการใส่เครื่องหมายเท่ากับวงเล็บเปิด แล้วคลิกที่ช่องที่เราต้องการคำนวณค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็คลิกที่ช่องที่เราต้องการคำนวณอีกค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทุกช่องนะคะ จากนั้นใส่วงเล็บปิดค่ะ แล้วกด enter เราก็จะได้ผลรวมทั้งหมดที่เราต้องการ
In this game without you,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  without you.
ค่ะ การอ้างอิงแบบแน่นอนนะคะ เป็นการระบุเซลล์ที่แน่นอนไม่ว่าจะมีการคัดลอกหรือ Copy สูตรไปไว้ที่ไหนก็ตาม การอ้างอิงก็ยังอ้างอิงเซลล์เดิม การอ้างอิงแบบนี้นะคะ เราใช้เครื่องหมาย dollar sign นำหน้าทั้งแถวแนวนอนและแนวตั้งค่ะ ซึ่งทำให้เวลาเรา Auto Fill นะคะ ผลทำให้การคำนวณที่ปลายทางคงที่ค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขแถวและตัวเลขคอลัมน์ เสมือนเป็นการล็อกตำแหน่งของเซลล์นั้นๆค่ะ อย่างเช่นเราต้องการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราสามารถคำนวณโดยการใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะวงเล็บเปิด คลิกที่ช่องรวมเป็นเงิน ก็คือเซลล์ ดี สอง จากนั้นใส่เครื่องหมายดอกจันแทนการคูณนะคะ คลิกที่ช่องภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ในที่นี้เราต้องใส่เครื่องหมาย dollar sign หน้าแถวแล้วก็หน้าคอลัมน์ค่ะ เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้เปลี่ยนแปลงค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดค่ะ กด enter จากนั้นทำการ Auto Fill เลยค่ะ ลากลงมายังช่องที่เราต้องการ จะเห็นว่าเราจะได้คำนวณตามที่เราต้องการ
I am vain. I will never be the same without you.
ฟังก์ชัน sum นะคะ เป็นการหาผลรวมของช่วงที่กำหนดค่ะ ตัวอย่างเช่นเราต้องการหาผลรวมตั้งแต่ช่อง บี หนึ่ง ถึง บี สิบ นะคะ เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับ sum วงเล็บเปิด แล้วคลิกที่ช่องเซลล์ บี หนึ่ง เลยค่ะ จากนั้นกดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่ บี สิบ ค่ะ กด enter นะคะ เราก็จะได้ผลรวมที่เราต้องการค่ะ
I won't run, I won't fly.
แต่ในกรณีที่เราต้องการหาแค่บางช่องนะคะ คือผลรวมของแต่ละช่องที่เราไม่ต้องการหาทั้งหมดนะคะ เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับ sum วงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่ช่องที่เราต้องการคำนวณเท่านั้นค่ะ เช่น เราต้องการแค่ บี สอง จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการนะคะ เช่น บี ห้า บี เจ็ด ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ เราก็จะได้ผลรวมแค่ช่องที่เราต้องการค่ะ
I can't fight. All I need is you and I without you.
ฟังก์ชัน average นะคะ เป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลในช่วงที่กำหนดค่ะ ตัวอย่างเช่น เราต้องการหาค่าเฉลี่ยตั้งแต่เซลล์ บี หนึ่ง ถึง บี สิบ นะคะ เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับ average จากนั้นนะคะ กดที่เซลล์ บี หนึ่ง กดชิปค้างไว้ค่ะ แล้วกดที่ บี สิบ กด enter ค่ะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดที่เราต้องการค่ะ ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือการหาค่าเฉลี่ยเฉพาะเซลล์ที่เราต้องการแค่บางเซลล์เท่านั้นค่ะ ในที่นี้เราต้องการหาค่าเฉลี่ยแค่เซลล์ บี หนึ่ง บี ห้า และ บี สิบ ค่ะ เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับ average จากนั้นคลิกที่ช่องที่เราต้องการค่ะ ก็คือ บี หนึ่ง จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ คลิกที่ บี ห้า และ บี สิบ ค่ะ จากนั้นกด Enter เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยเฉพาะช่อง บี หนึ่ง บี ห้า และ บี สิบ ค่ะ
Can't erase, so I'll take blame, but I can't accept.
ฟังก์ชัน min นะคะ เป็นการดูค่าต่ำที่สุดในชุดข้อมูลนั้นค่ะ เช่นเราต้องการหาค่าต่ำสุดในชุดข้อมูลนี้นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการใช้สูตรเครื่องหมายเท่ากับ min คลิกที่เซลล์แรกเลยค่ะ จากนั้นกดชิปค้างไว้นะคะ แล้วคลิกที่เซลล์สุดท้าย กด Enter เราก็จะได้ข้อมูลที่ต่ำที่สุดในชุดข้อมูลนี้ค่ะ ฟังก์ชัน max นะคะ เป็นการดูค่ามากที่สุดในชุดข้อมูลนั้นค่ะ เช่น ในชุดข้อมูลนี้นะคะ เราต้องการหาค่าสูงสุด เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับ max หลังจากนั้นกดที่เซลล์แรกเลยค่ะ กดชิปค้างไว้นะคะ แล้วกดที่เซลล์สุดท้าย หลังจากนั้นกด enter ค่ะ เราจะได้ค่าสูงสุดในชุดข้อมูลนี้ค่ะ
Feels like we can do anything we like. Oh,
ฟังก์ชัน count นะคะ เป็นการนับจำนวนข้อมูลที่เป็นตัวเลขค่ะ ที่เราต้องการนับว่าข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ เราสามารถทำได้โดยการใช้สูตร เครื่องหมายเท่ากับ count คลิกที่เซลล์แรกเลยค่ะ กดชิปค้างไว้นะคะ คลิกที่เซลล์สุดท้าย กด enter เราก็จะได้จำนวนทั้งหมดที่เราต้องการ
Feels like the best night of my life.
ฟังก์ชัน round นะคะ เป็นการปัดตัวเลขขึ้นเป็นจำนวนหลักที่เราต้องการค่ะ เช่นชุดข้อมูลนี้นะคะ เราต้องการปัดให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เราสามารถทำได้โดยการใส่สูตร เครื่องหมายเท่ากับ round จากนั้นคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจะปัดค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมา แล้วก็ใส่จำนวนหลักที่เราต้องการค่ะ ในที่นี้ต้องการหนึ่งตำแหน่งเราก็ใส่หนึ่งค่ะ วงเล็บปิด enter นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ค่ะ ช่องต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เครื่องหมายเท่ากับ round คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการนะคะ คอมมาหนึ่ง วงเล็บปิด enter ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งตำแหน่งนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถทำได้โดยการ auto fill เลยค่ะ เราก็จะได้ชุดข้อมูลที่ออกมาเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ
We are one.
ฟังก์ชัน inv นะคะ เป็นการปัดตัวเลขลงเป็นเลขจำนวนเต็มที่ใกล้ที่สุดค่ะ ตัวอย่างเช่นเราต้องการปัดข้อมูลชุดนี้นะคะ ให้เป็นจำนวนเต็ม เราสามารถทำได้โดยการใช้สูตรเครื่องหมายเท่ากับ inv คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นวงเล็บปิด กด enter เราก็จะได้จับหลักที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ หลังจากนั้นทำการ auto fill ลงมาได้เลยค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มค่ะ ฟังก์ชัน count if นะคะ เป็นการนับจำนวนที่เราต้องการค่ะ โดยจะต้องมีการระบุเงื่อนไขในการนับนะคะ เช่นในกรณีนี้นะคะ เราต้องการนับจำนวนเพศชายค่ะ ว่ามีกี่คน ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการใช้สูตร เท่ากับ count if หลังจากนั้นนะคะ ในตำแหน่งของ range นะคะ ให้กำหนดขอบเขตที่เราต้องการจะนับนะคะ ในที่นี้คือตั้งแต่เซลล์ ดี สอง ถึง ดี เจ็ด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมา ส่วนตัวข้างหลังนะคะ คือเงื่อนไขที่เราต้องการค่ะ ในที่นี้เราต้องการเพศชายนะคะ ให้ใส่เครื่องหมายคำพูด ตามด้วยชาย ก็คือเงื่อนไขที่เราต้องการนะคะ เครื่องหมายวงเล็บปิดค่ะ กด enter ค่ะ แล้วก็จะได้จำนวนเพศชายค่ะ ก็คือ สี่ คน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ในส่วนที่เราต้องการนับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการใส่สูตร count if ส่วนตรงนี้นะคะกำหนดขอบเขตค่ะ ก็คือตั้งแต่ ซี สอง ถึง ซี เจ็ด ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ หลังจากนั้นกำหนดเงื่อนไขค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือมากกว่า ยี่สิบ ปี ใส่เครื่องหมายมากกว่า ตามด้วย ยี่สิบ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะ หลังจากนั้นวงเล็บปิดค่ะ กด enter แล้วก็จะได้จำนวนคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะฟังก์ชัน if นะคะ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการกำหนดเงื่อนไขค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ในหลายสถานการณ์ แต่ที่นิยมใช้ก็คือการคำนวณเกรดค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือเราต้องการคำนวณว่าคะแนนมากกว่า หกสิบ เนี่ย ก็คือผ่าน แต่ถ้าน้อยกว่า หกสิบ คือไม่ผ่าน ซึ่งเราสามารถคำนวณได้โดยการใช้สูตรเครื่องหมายเท่ากับ if ค่ะ ในส่วนของตัวแรกนะคะ ก็คือเงื่อนไขค่ะ ก็คือ บี สอง มากกว่า หกสิบ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ ในส่วนนี้คือเงื่อนไขที่เป็นจริงค่ะ คือถ้ามากกว่า หกสิบ จะผ่าน เราก็ใส่เครื่องหมายคำพูดตามด้วยผ่าน ใส่เครื่องหมายคำพูดปิด ตามด้วยคอมมานะคะ ส่วนนี้คือเงื่อนไขที่เป็นเท็จค่ะ คือถ้าน้อยกว่า หกสิบ คือไม่ผ่าน เราก็ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่วงวงเล็บปิดค่ะ กด enter ค่ะ เราจะเห็นว่าคะแนนของคนแรกนะคะ ก็คือ หกสิบสาม ฉะนั้นผ่านค่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการ auto fill ลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างถูกต้องค่ะ
O M G.
นอกจากนี้นะคะ ฟังก์ชัน if ยังสามารถใช้ในการคำนวณในกรณีที่มีหลายเงื่อนไขค่ะ เช่นการคำนวณเกรดนะคะ ก็คือมีหลายเงื่อนไขค่ะ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้โดยการใส่สูตรเท่ากับ if คลิกที่เซลล์ บี สอง ค่ะ ก็คือคะแนนค่ะ เงื่อนไขก็คือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ ในส่วนที่เป็นจริงนะคะ ก็คือจะได้เกรด F เราก็ใส่ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ พิมพ์คำสั่งฟังก์ชัน if อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการกำหนดเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งค่ะ ก็คือ บี สอง ในกรณีนี้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ กำหนดเงื่อนไขที่เป็นจริงค่ะ ก็คือจะได้เกรด D หลังจากนั้นคอมมาค่ะ พิมพ์คำสั่งฟังก์ชัน if อีกทีหนึ่งค่ะ บี สอง ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เครื่องหมายคอมมาค่ะ ก็คือถ้าเป็นจริงจะได้เกรด C ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อกำหนดอีกเงื่อนไขหนึ่ง ฟังก์ชัน if บี สอง น้อยกว่า หรือเท่ากับ แปดสิบ เครื่องหมายคอมมาค่ะ กรณีที่เป็นจริงก็คือจะได้เกรด B ส่วนถ้าไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ นะคะ ก็คือมากกว่า ก็คือจะได้เกรด A ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่วงเล็บปิดให้ครบค่ะ กด Enter นะคะ เราก็จะได้เกรดออกมา ก็คือเกรด C จากนั้นทำการ Auto Fill ได้เลยค่ะ เห็นว่าเราจะได้เกรดตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะคะ
Come on, rude boy, boy, can you get it up? Come on, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, yeah. Take it, take